โอเค วันนี้เราจะมาตำส้มตำนะคะ อันดับแรกใส่พริกลงไป ใส่กระเทียม อันนี้เดี๋ยวเราเหลือไว้ตำเส้นเล็กให้ลูก โอเค ใส่ชูรสนิดนึง เพื่อที่จะให้มันตำไม่กระเด็น โอเค ถั่วฝักยาว ปรุงกันเลยนะ อันนี้ก็พอ เขาไปแตกห่อนะ
โฟกัสมันจะอยู่ตรงนี้นะแม่ตรงมะละกอไอ้ตรงปลาร้าเนี่ย เอาขยับตรงขยับตรง
วันนี้เราจะใช้เป็นมะเขือเทศราชินี เพราะว่ามะเขือเทศราชินีนี้เราจะกินเลย ซื้อมาจากเซเว่น ตามจริงเรากินสดก็ได้นะตัวเนี้ย
โฟกัสมันอยู่ตรงนั้นแม่ขยับไปอีกเหลี่ยมนี้ ใช่ในปากตรงนี้ เยี่ยม
มะเขือเทศราชินีนะ ใส่เยอะๆไปเลย อร่อย ตัวเนี้ยส่วนใหญ่กินเล่นกัน อันนี้ก็ อยากกินด้วยนั่นแหละ ไม่ได้อยากกินส้มตำอย่างเดียว อยากกินตำมะละกอ อยากกินตำมะเขือเทศ โอเค มะนาวใส่ไปเลยไม่ต้องบีบ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของดี นี่ อันนี้มาจากร้อยเอ็ด เปรี้ยวไปเลย ปลาร้า เยี่ยม น้ำตาลโตนด
เออโฟกัสอยู่ตรงนั้น
จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ไปหน่อยหนึ่ง น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เริ่ม โอ้มะเขือเทศที่ลายใช่ปะ
เอา
ชิม เปรี้ยว หวานเกิน
อืม เอาตอนมาใส่ด้วย
ใส่ตอนได้ใช่ไหม
อ๋อ
ผสม ปลา น้ำปลาหน่อยนึง เอาใส่น้ำ มันหวานไปนิดนึง ใส่มะละกอดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไง มะละกอ มะละกอ แซ่บปะเนาะ ว่าสิตำแบบบ้านเฮาไหม มันจะออกส้มค่ะบ่ ใส่บักอันนี้ร้านหวานโพด
ก็ต้องมากินกัน
ขาดบักปลาแดก แจ๋ว หวานจัก ส้มจักหน่อยนะ
โอ้ โอ้
เอาถาดมาพ่อ ถาดอยู่ไส นี่แม่จะเก็บไว้ไส มันคือบ่ส้มแท้วะ นึกว่ามันส้มแล้ว นี่เรามีของดีมาจากร้อยเอ็ดเหมือนกัน แต่เป็นสตอ ใส่ไปเลย ไม่ต้องใส่เยอะ ผู้เฒ่ากินนำ เดี๋ยวสิยืง ถามแม่
แม่เราก็จะเก็บไปแถวนี้ สมมติแถวนี้ นี่เธอไปเล่นซดน้ำแบบนั้นเลย แม่เห็นถาดเลยดำๆ ว่านี่ไงอ่ะ
เสร็จ ปรุง แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ตำค่ะโอ ถ้าไม่อิ่มเอาอีกได้นะ โอเค เยี่ยม